มิโนนาปัจจยคามิโน
มาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนว
เสขา
นาเสขาธรรมาปริตา
ธรร
มามาตาธรรมา
อัปปมาณาธรรมา
ปริตารมณาธรรมามหากตารมณา มาอัปปมาณารมณาธรรมา
ปมา หินาธรรมามัชฌิมา
ธรรมาปริตา
ธรรมา
มิสตานิยตาธรรมา
สัมมานิยตาธรรมาอานิยตา
ธรรมา
มการมนา
ธรรมามาไก
ตุกาธรรมา
มคาธิปติโนธรรมาอุปนาธรรมา
อนุปนาธรรมา
อุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมา
อนาคตา
ธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารมนา มาอนาคตารมนาธรรมา
ปัจจุปนารมนาธรรมา
อสตาธรรมาไวทาธรรมาอสตาไวทา
ธรรมา
อสตารมนาธรรมาไวทารมนา
ธรรมา
อสตาไวทารมนาธรรมาสานิทัสสนะสัม
ปฏิฆาธรรมา
อานิทัสสนะสัมปติฆาธรรมาอานิทัสสนะสัมปติฆาธรรมาภาเวสันติติตา
เมตัญจะสัพพโรคัสมิง
มานาสัมภวะเยอปาริมานังอุทังอโตจาติริยันจะอาสัมปทังอเวรัง
สัพพตัน
อิสัญจารานิสิโนวาสยโนวายาวาตัสสวิกาตามิโตเอตัง อาทิตยาภมะเมตวิหารายธรรมโหติเทจา
นุป
กัมมาจิราวาทัสสนินาสัมปันโนกาเมสุวินายากิตังสัตุกปัสยังกุณเรติติ
อาขอเจริญสุขเจริญพรนำญาติโยมเนาะที่เขามารับชม
ทวายา
มื้อนี้ก็เป็น วาระ เกิดงามยามดีเนาะ
เอสังอุปสมโมสุ
หรือว่าได้ว่างเพิ่งฮ้อนของยับพอเนาะ
สังขาราอุปัทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรสันติ เตสังอุปสมโมสุโก อานิจจวัตสังขาราอุปัทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโก จาเพสตามารันติจามาเลสุจามาริสาเร ตาเทวหังมาริสาเม นาทิเมเอตาสังไสโย
ญาติโยมเพิ่นก็ได้มาร่วมในงานวางเพลิงของหลวงพ่อเนาะ
อ่า ในการ สวดมาติกาก็จบลงเนาะต่อไป เป็นพิธีการวางผ้าบังสกุลเนาะซึ่งก็จะได้เจริญพรทางเจ้าภาพศรัทธาผู้ที่มีรายนามที่ได้ เป็นเจ้าภาพวางผ้าบังสกุลเนาะ สร้างกันเจริญพร เจ้าภาพ ครอบครัวนางคำมอน เนาะครอบครัวนางคำฟอน ครอบครัวนางบัวแก้ว ครอบครัวนางหนูคำครอบครัวนาง สุรานนท์ปากลายเนาะ ครอบครัวนางติ๋มแล้วก็ครอบครัวนางเพ่งบ่ แล้วก็ครอบครัวครอบครัวนางเจียง เนาะเจริญพรเด้อแต่ยังบ่ทันได้วาง หรือว่าวางอ่าคือว่าซื้อคุ้นๆอยู่เนาะ วางแล้วเนาะนี่เนาะเออ วางแล้วเนาะนี่เนาะ อ้าวคือตกเก่าสิเนี่ย เอา เอาครอบครัวแม่ตู้วีบ้านปากทูนแม่ตู้ซักปากทูนแม่ตู้พรปากทูนแม่ตู้แอ ปากทูนแม่ตู้ดาวปากทูน อ่าแม่แอดกกขอดอ
อาอาจารย์เพิ่นก็ได้อ่านรายชื่อ
อ่า
เนาะ ผู้ที่มี
นี่อย่างนะ
น้ำใจใส่ศรัทธาเนาะทางด้านพระพุทธศาสนาเพิ่นก็ได้มาร่วม
นางรัตดาพร อ่าบ้านแสงลายเนาะ
โมทนาผ้าไตรจีวรด้วย
นางลีแสงจันทร์บ้านแสงลาย ได้วางหรือว่าได้ยังอยู่นี่บ่เนาะ หรือว่าวางไปแล้วบอกว่าอะไรซื้ออาจจะซ้ำกันบ่ ผ่านนะเนาะ นางลีบ้านแสงสว่างนางสุดสดา
ฮะ ฮะ
นางตาวัน
ตู้หยังตู้ป้อนพูนน่ะอยู่ข้างหน้าพุ่น
ท้าววิไลศักดิ์ ท้าวกบ
ชื่อเจ้า
นางเตียน นางแหลวนางบางบ้าน
มาผู้เดียวก็ใส่ชื่อผู้เดียวแล้วครอบครัวก็ได้เจ้าสิออกไป
นางสว่าง เจริญพรเด้อ แปด
มา ได้ชื่อก็บ่มีบ่
แปดศรัทธาเนาะที่ได้อ่านนางลีนางสุดสดานางตาวันท้าววิไลศักดิ์นางกบนางเตียนนางเหลา นางบางเนาะเจริญพร อ่า นิมนต์ครูอาจารย์เฮาหน่อย
ครูพันครูพันยืมบิ๊กในขะน้อย
ครูอาจารย์เฮาเมตตาพิจารณาภาพบังสกุล
นี่บ่บิ๊ก
นะ
เขาเรียกขึ้นขวา
โอ้ปรับทุนกันยังเนาะ
ฮะ
อ่า เอา
ได้ชื่อบ่
เจริญพรเอาผ้าเอาน้ำหยาดมานำเด้อไม่ได้หยาดน้ำเนาะ
จด เบิ่ง
ประเพณีเฮาก็บ่ได้หยาดน้ำแล้วบ่
เออ คนในเสียงดังไป
บ่คักอกคักใจว่าซั่น เนาะซั่นก็เตรียมมาพร้อม สี่ก็ได้เหรอ สี่แล้วว่าแปดบ่
นี่มันสี่องค์แล้วก็ได้เด้อ
สี่องค์ก็ได้เนาะ บ่เอาไว้สุดท้าย สุดท้ายแล้ววางเลยจูดเลยหลังจากที่สุดสุดท้าย
อันนี้ยัง
หลังจากญาติโยมเฮาได้วาง
ยังสุดนี่พี่น้อง
ญาติโยมเฮาวางแล้วก็ไปนั่งอยู่ทางข้างเขาเด้อ
เออ อันตั้งนี่ให้ครูบาอาจารย์ผู้นางเด้อไม่ออกนาง
มนต์สี่องค์เขาหน่อยเมตตาพิจารณาผาบังสกุล
ได้หรือบ่พ่อ จะลงหรือบ่ ยังบ้างยังผาไต้บ่ เออบ้างอยู่ไปจันลงในนี่ดาบในบาทก็ยิบเอาไปได้แม่
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ขันผาไต้จีบอนมาตั้งนั้นเด้อ
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ก็ไปวาง
สัมพุทธัส
ของเจ้าอันรอซื้อขึ้นไปโดดจดได้ทั้งนั้นน่ะ ฮะผาไต้จีวรวะ อ่ามามารอเดี้ยงเดี้ยงคิวอยู่พี่
รอรอท่านฟังฟังรายชื่อเพิ่น
อ่า
มิ
คันมีคันมีได้ซื้อแล้วก็จับโดด
ตาวะ
เดี๋ยวเพิ่นฮักสิอ่านเป็นรอบสอง
กาลา
รอบแรกรอบแรกเพิ่นอ่านไปหั่นบ่มาแม่นบ่ <laughs> เออเอาไหม
โอ้บ่แม่นทานใหม่
เปลี่ยนแล้วเพิ่นเปลี่ยนแล้ว
โอปาตวายา โอปจิตวาสันติเตสังอุปสัมโมสุโข สัตตามารันติจาม
ทานใหม่หมดติ
จุตาม ปัตตังมา ติ ตาสังไสโย ยานัง อายัญจาโกตาคินา ตังกาเมโสปาติเทตัง
พระอาจารย์ชุดแรกอ่านไหมนำเด้อกันหน่อย
ตานาโตอุปกัมป
เพราะพระอาจารย์อ่านเมื่อกี้รอบแรกเอาว่ากันมา
จาติธัมโมจายานิทัสสิโตเปตัง
ขน่อยอัน
ตาตาหุนานาปารัน
ข้ออ่านในเรื่องเพราะว่า
ตุนะโอปานัน
ผู้รุ่นมาก่อนผู้
บาสุ
เออ
เอออ่านอ่านขน่อยข้ออ่าน เพราะว่าผู้ผู้รุ่นก่อนผู้ก่อนสนะผู้ซื้อก่อนบ่ทันมาก็มี
โอ
เออเพิ่นเขาเจ้ามาโหลดห้า
ใส่เอาไม้อ๋อเอาไม้ไปพุ่นบ่
ฮัลโหล ขอ ไม่ขอถามมาจะไม่เว้ย
โดยชุดที่อ่านเมื่อกี้นะขน่อย โดยโดย
เอาสุดต่อไปเจริญพรเด้อ อ่านเมตู้วีปากทูนเมตู้ซักปากทูนเมตู้พรปากทูนเมตู้แอปากทูนเมตู้ดาวปากทูนแม่แอด โคกขดอ นางรัตดาพรแดนสแดนหันษาปากลาย นางลีแสงจันทร์ปากลาย
อ๋อชุดมุงมาอยู่พี่เนาะ
แสงลายเนาะ แสงลายเจริญพรเด้อ ที่อ่านชื่อไปยัง ศรัทธาท่านใดที่ยังบ่ทันได้วางเจริญพรแปดทานชุดละแปดทานเนาะ ถ้าฟังชื่อเด้อ แต่ว่าผู้ผู้ใดไปแล้วไปก่อนแล้วก็สลับกันเนาะ บางเทื่อ อ่านลวดกันไปบางทีเนี่ยบ่เห็นผู้ใดดิ้งแล้วอ่านลวดไปสองสามชุด เนาะบ่เป็นหยัง อ่ามาหลายคนก็บ่เป็นหยังเนาะ
เข้ามาเข้ามาอีแม่
พร้อมเพรียงกันผู้ใดยังบ่ทันได้
เข้ามาเลย.